วันนี้ออกจากท่าวัดปทุม มาส่ง ก๋งและยาย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว มารับพระครับ ไม่ใช่ธรรมดา โดดหน่อย โดดหน่อย มารับพระกลางทางครับ นิมนต์ครับ มันนิมนต์ไปไหนอะ เจ้าที่เจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาอารักษ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ยังสถานที่นี้ ตลอดจนถึงแม่พระธรณี แม่พระคงคา เจ้ามหาสมุทรแห่งท้องทะเล ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในนามของลูกหลานญาติมิตร ของหงเทียนแซ่โง้ ยายเจ๋งแซ่โข
แม่โฮกี้แซ่โง้
แม่โฮกี้แซ่โง้
เปียยู่แลแซ่สัว
เปียยู่แลแซ่สัว
และคุณพ่อสองสิริภู
และคุณพ่อสองสิริภู จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
พวงมาลัยเมื่อกี้ไปไหน
พวงมาลัย เก็บ
อยู่ในนี้
หมดแล้ว
อยู่ในนี้หมดแล้ว ไม่มี
เขาแจกหมดแล้ว โอนได้เลยนะ
ไม่ ไม่
จะต้องไปซื้อไง นั่งเต็มเรือ
โยม โยม
ลูกชาย ลูกชาย คนนี้ลูกชาย ลูกชาย ลูกสาว
จับต่อกันนั่นแหละ จับโยมผู้ชายต่อ เอาปล่อยเลย
ปล่อย
เหลือพี่ใหญ่คนเดียวแล้ว พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่คือยีราฟนี่ไง
เฮ้ย
ลอยอังคาร
เจ็บเป็นสุข จิตดี สมองดี
ท่านมาลอยอังคารวันนี้ให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปเย็นที่เหนือฝากแม่พระคงคาก็เป็นไงไป
โปรยแล้วออกมาทยอยให้คนข้างหลังไปโปรย
โปรยแล้ว หมุนไปหมุนมา
แล้วยกให้ก่อนได้แล้วถึงไหม
ผลักลงมาเลยก็ได้แม่
เองก็ผลักเลย ถ้าอยากอยู่กับแม่เองก็มาผลักแม่ลงไป
เข้ามาเข้ามาใครไม่กลัวก็มา ใครไม่กลัวก็ไปกลัว ยังมีดอกไม้ยังมีเยอะ
มีอะไรนะที่จะดีกว่านี้นะ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละแค่นี้
คุณกระเป๋าเอาไปได้
เอาใช่เอาไปได้
คนรวยๆเฮงๆ
โปรยเลย
ครอบครัวมีความสุข
เจริญ
บอกคุณละ
เยอะเลยเยอะๆเลย
ยังไม่หมด
ตรวจน้ำตรวจน้ำ ตรวจน้ำ